เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องพจน์คนยโสนะครับวันนี้ผมอยู่ในซอยเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับเพื่อนๆจากถนนเพชรเกษมเข้ามานะครับ เอ่อ ผมเข้ามาในซอยนี้นะครับแล้วก็ เอ่อมาถึงตรงแยกนี้นะครับแยกสามสิบสามนะครับเพชรเกษมหกสิบแปดแยกสามสิบสามนะครับผม แล้วก็เดินเข้าไปซอยประมาณเอ่อสามสิบเมตรได้นะครับ วันนี้เราจะมา เอ่อ บริษัทนะครับก็คือตู้ลำโพงเอี่ยมละออนะครับผม นะครับผม เนี่ยครับถ้าเดินเข้ามาตรงแยกสามสามนะครับก็จะมาถึงตรง ตู้ลำโพงเอี่ยมละออตรงนี้นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับอาจจะ เงียบไปนิดนึงจริงๆแล้ววันอาทิตย์ไม่เปิดนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับผมก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเดี๋ยวต้องถามเจ้าของนิดนึงนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมก็วันนี้มาที่นี่นะครับเขาเรียกอะไรนะครับ ตู้ลำโพงเอี่ยมละออนะครับเป็น เป็นเหมือนบริษัทใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเราเป็นบริษัทค่ะ จริงๆเราเป็นบริษัท
อืม
ส่วนตรงเนี้ยคือเป็นอารมณ์แบบเป็นหน้าออฟฟิศแล้วก็เป็นที่แพ็คส่งสินค้าเพื่อจะจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศที่ลูกค้าสั่ง
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวนิดนึงนะครับพอดีพัดลม
ตรงไหนเอ่ยเอาสวัสดี
คืออารมณ์เป็นยังไงนะครับผม
ก็คือว่า ตรงเนี้ยคือของเราอะค่ะเป็นบริษัทชื่อว่าเอี่ยมละออซาวเพราะว่าเทคเมื่อก่อนคนจะรู้จักในนามคำว่าตู้ลำโพงเอี่ยมละออซึ่ง
อืม อ๋อ อ๋อแรกๆก็คือเป็นตู้ลำโพงเลยนะครับตู้ลำโพงเอี่ยมละออนะครับเพื่อนๆอ๋อ
อ่า เอี่ยมละออแต่พอตั้งชื่อเป็นบริษัทก็คือใช้ในนามเอ เอส Power Tech
เนี่ยครับ เอเอส
เป็นโลโก้ เอ เอส Power Tech
เอ เอส Power Tech นะครับก็คือเป็นเป็นโลโก้ของบริษัทใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แต่จริงๆแล้วคือตั้งแต่เริ่มแรกก็คือตู้ลำโพงเอี่ยมละออนะครับผม
ใช่ก็พ่อทำมาก่อนมาประมาณตั้งแต่หนูเล็กๆประมาณ ประมาณสี่ห้าขวบอะถ้าจำไม่ผิด
อืม อ๋อครับผมก็คือที่นี่ทำมานานแล้วนะครับ
ใช่ก็ทำมายี่สิบกว่าปีแต่ว่าตรงเนี้ยเพิ่งอยู่มาสิบปีแต่ก่อนก็คืออยู่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่อตึกแถว
อ๋อครับผม เหมือน เหมือนในครัวเรือนใช่ไหมครับแรกๆนะครับ
ใช่เป็นตึกแถวเป็นแบบสี่ห้าตึกติดติดกันแล้วก็ย้ายมาตรงนี้ตรงนี้เป็นบ้าน
ครับผม แล้วแล้วคือทำให้เกี่ยวกับ ทุกทุกบริษัทเลยใช่ไหมครับหมายถึง่
เอ อก็คือเรารับทำ โอ อี เอ็ม ตู้แล้วแต่สูตรแล้วแต่ลูกค้าต้องการซึ่งต้องมีจำนวนตามแบรนด์ต่างๆแต่ว่าตรงเนี้ยเปิดเผยไม่ได้
อืม อืม อ๋อครับผมก็คือเป็นเป็นของรูปแบบของอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็พูดง่ายๆคือเราเป็นต้นทางการผลิตสินค้ารับทำ โอ อี เอ็ม แล้วก็ขายส่งแล้วก็ตอนนี้มาเริ่มขายปลีกด้วย
อืม อืมเห็นว่ามีมีครบครบทุกรูปแบบตั้งแต่ต้นน้ำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็จะมีตู้ลำโพงอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ
อ๋อ ครับผมนี่นะครับเพื่อนๆก็
ใช่
เดี๋ยวผมแพนให้ดูนิดนึงนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับวันนี้อาจจะเบาบางนิดนึงเมื่อเช้ามีมาเอาไปหลายเจ้าแล้วใช่ไหมครับ
คือเมื่อเช้าตรงเนี้ยมันกองเต็มจริงๆวันอาทิตย์อะเราหยุด แต่มันจะมีลูกค้าที่สนิทสนิทกันอะวันอาทิตย์มาเอาได้ไหมเพราะว่าตรงตรงเนี้ยมันติดอยู่กับบ้านเราก็อยู่บ้านถ้าเราอยู่บ้านเราเขาก็มาเอาได้ตรงเนี้ยจะเต็มไปเลย
อืม ครับผม อ๋อครับ
ปกติมันจะรกรกมากเนี่ยคือกองคือรกมาก
รกมากอันนี้อันนี้ก็ไม่ถือว่ารกนะครับเพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่วางตู้ลำโพงนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
คือเดี๋ยวต้องแจ้งราคานิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวมาที่ตัวเริ่มต้นเลย
ตัวเริ่มต้นนะ
ตอนนี้ก็คือเราเราตัวนี้เป็นมอนิเตอร์นะคะ
อืม
ก็เป็นมอนิเตอร์
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเอ่อแบรนด์นิดนึงนะครับ
ใช่ เป็นมอนิเตอร์ทรงที่ที่ตามตลาด
อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพื่อนๆโอเค
ทรงที่ตามตลาดเขานิยมใช้อะค่ะเป็นรุ่นเจ็ด
อ๋อเขาเรียกเขาเรียกตู้อะไรนะครับตัวนี้
มอนิเตอร์ เจ็ดหนึ่งสอง เอ็ม ค่ะ
อ๋อครับผม
ตัวนี้จะพร้อมใช้อยู่ที่ใบละ สามพันเก้าร้อย บาท
สามพันเก้านะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้
ดอกยังไงครับ
ดอกอยู่ข้างใน ดอกอยู่ข้างในมีดอก สิบสอง นิ้วนะคะใส่
สิบสองนิ้วนะครับผม
นินดำแหลม สี่สี่ศูนย์ แล้วก็ network ใส่กลางแหลมให้เลย ตรงนี้ข้างใต้ก็คือจะมีเบ้าเสียบสองรู
อ๋อครับ ก็จะมี
ใช
อ๋อจะมี่ตัวเสียบด้านนี้นะครับเพื่อน
ค่ะ แล้วนอกจากที่เราจะขายตู้เราขาย rack ด้วย rack อันนี้เป็นตัวโชว์นะคะ
ๆอ๋อตัวนี้นะครับก็คือเป็น
ใช่ อันนี้เป็น rack ใส่ชุดเครื่องปรุง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็แพนต่อมา
ยังยังยังตัวนี้เท่าไหร่ครับแหลก
คือ ตัวนี้น่าจะประมาณ ตัวนี้มันเป็นแบบสามฝาเสียบอะค่ะ มันจะแพงน่าจะ
อ๋อ
สิบสอง ยู อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยบาท
ครับผม
ใช่ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้
อันนี้คือ
สิบสอง นิ้วคูณหนึ่ง สิบสองคูณหนึ่ง
สิบสิบสองคูณหนึ่งนะครับตัวนี้
เป็นตู้แขวนใช่ แต่ว่าอันนี้เรามาตั้ง
เป็นตู้
stack เอา
อ๋อเป็นตู้แขวนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้อยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตู้เปล่า สองพันหนึ่ง พร้อมใช้ สี่พัน ค่ะ ตัวเริ่มต้น
ตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งเซตเนี้ยก็คือ แปดพันห้าร้อย
ทั้งทั้งทั้งเซตนี้คือแปดพันห้านะครับ
เนี่ยเนี่ยใช่รวมเฟรมด้วยก็คือ แปดพันห้าร้อย
จริงๆแล้วมันเป็นเอ่อสำหรับแขวนใช่ไหมครับ
แขวนก็ได้หรือจะเอาไปตั้ง turn บนตู้เบสอย่างที่เราโชว์อย่างนี้ก็ได้อ่า
อ๋อ นี่นะครับผม อ๋อ ขออภัยนิดนึงนะครับ กล้องไม่ชัด
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตู้เบสที่เราขายดีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น เอส อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งแปด อันนี้ก็คือภายใน
ด้านล่างก็คือตู้เบสนะครับ ตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะตู้เบส
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะจะใกล้เคียงกับรุ่นนี้ แต่ว่ามันเป็น สิบห้า นิ้ว อันนี้ สิบสอง นิ้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็น
อันนี้
สิบห้า นิ้ว
สิบห้านิ้วนะครับ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้ราคามันจะโดดกว่าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแขวนสามจุด แล้วข้อต่อตรงนี้จะสไลด์เก็บได้
อืม จะมีจะมีเดี๋ยวนะครับขอ
จะมีข้อต่อ
จะมีข้อต่อนะครับ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ไว้เป็นตัวโชว์
อ๋อครับผม
ก็คือสไลด์เก็บได้ ตัวนี้ตู้เปล่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย พร้อมใช้อยู่ที่ดอกอีกทีหนึ่งก็ตกประมาณ
อืม
สี่พัน ปลายๆหรือ ห้าพัน เนี่ยแหละ หนูจำไม่ได้ใช่
ก็คือตู้ตู้เปล่านี่คือยังไม่ได้ใส่ดอกลำโพงนะครับ
ใช่ ก็เนี่ยตู้เปล่า
อืม อ๋อครับผม
แต่มีตะแกรงนะ ตู้เปล่าเรามีตะแกรงมี
อันอันนี้คือตู้นี่เราเราทำขึ้นมาหรือว่ายังไงครับ หมายถึง
ก็เราเป็นโรงงานผลิตเราทำขึ้นมาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำที่นี่
อ๋อ อ๋อครับ ครับ อ๋อ ที่นี่ก็ที่นี่ก็คือเหมือนเหมือนเป็นหน้าบริษัทนะครับ
เราไม่ได้ ใช่ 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 เป็นหน้ารับลูกค้าเป็นที่แพ็คส่งสินค้า
อ๋อครับ ครับผมครับ
ใช่
คือพูดง่ายๆคือลูกค้าต้องการมาสั่งของก็ต้องมาที่นี่ก่อนนะครับ
ใช่หรือสั่งออนไลน์ก็ได้
อืม ก็จะมีเฟซมีไลน์นะครับ
ก็ใช่ Facebook ใช่
เดี๋ยวผมทิ้งเฟซ
ค่ะ
บุ๊กแล้วก็นามบัตรไว้นะครับผม
ค่ะ ก็คือเราไม่ได้ทำที่นี่แล้วเราไม่ได้จ้างใครทำ คือก็เป็นคนงานของเราเพียงแต่ว่าโรงงานตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อครับผมครับครับ
ใช่ตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง
สำหรับท่านที่จะมาติดต่อนะครับ ก็ต้องมาที่นี่ก่อนนะครับผมเอาต่อไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้เป็นตู้ เอ็ม แปดคูณแปด นะคะ
เอ็ม แปดคูณแปด นะครับผม
ใช่ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ เพิ่งทำออกมานะคะ ตัวนี้เพิ่งทำออกมา
คือตัวนี้ก็ตั้งโชว์ใช่ไหมครับ
ก็คือตั้ง turn บนตู้เบสใช้ในงานภายในหอประชุมอะไรเงี้ยใช้ได้ดีเลย
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ เค ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่ง เป็นตู้เบสค่ะ มันจะมีซ้ายกับขวา
อ๋อ นี่นะครับ
อันเนี้ย อันนี้คือ port เขาเรียกว่าช่องช่องลมขวา อันนี้คือตู้ด้านขวา ช่องลมซ้ายก็คืออันนั้น
อ๋อมันจะมีมันจะมีช่อง
อันนี้สิบแปดนิ้ว ใช่ มันจะจับคู่กัน
อ๋อ มันจะจับคู่นะครับ ก็คือ
สส อ่า
ตู้เพื่อให้ลมออกด้านนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนั้นฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวา
อันนี้ฝั่งขวานะครับเพื่อนๆคือ
คือคู่หนึ่งจะคนละข้างกัน
อ๋อ คนละคนละฝั่งกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเป็นสูตรของตู้นะคะ
อ๋อ เป็น
เค ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่ง กับเคดับเบิลยู
เคดับเบิลยูหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ
กับ หนึ่งแปดหนึ่ง
ดอกกี่นิ้วนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับผม
สิบแปดค่ะก็ตามชื่อรุ่นเลย
อ๋อสิบแปดนะครับ
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตู้แปดคูณแปดค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แบบตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นแปดคูณแปดแขวนวางนอน
อ๋อ
เวลาเอาแขวนก็คือแบบวางนอน แต่อันนี้พื้นที่ไม่พอเราก็มาจับตั้ง
อืม
ตะแกรงที่เห็นก็คือเป็นตะแกรงปั๊ม แล้วเราติดฟิลเตอร์ให้ด้วย อย่างที่เห็นเนี่ยมันจะไม่ได้ติดฟิลเตอร์ เพราะว่าตัวโชว์เนี่ยถ้าเอาฟิลเตอร์มาติดไว้เนี่ยมันจะฝุ่นมันจะเกาะ
อ๋ออ๋อก็คือเวลาเราสั่งเสร็จเราก็จะติดตัวนั้นให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ติดฟิลเตอร์ให้เลย
ครับผม
เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยติดฟิลเตอร์
อ๋ออันนี้คือติดไปแล้วนะครับ
ใช่เนี่ยคือติดฟิลเตอร์ อันนี้คือไม่ติด
อ๋ออันอันนี้คือไม่ติดก็จะเป็นโปร่งๆแบบนี้นะครับ
ใช่ ใช่
ครับผม
ก็คือไว้สำหรับโชว์ใช่ค่ะ
ก็จะแตกต่างกันนิดนึงอันนี้อันนี้คือติดไปแล้วนะครับก็จะเป็นทึบแบบนี้นะครับ
แล้วก็ฟิลเตอร์ตัวนี้นอกจากกันฝุ่น กันแมลงแล้วยังกันน้ำได้ด้วย
อืมก็คือเหมือนกันน้ำเข้าสู่ลำโพงได้นะครับ
มันจะเป็นใช่ ใช่ ก็เป็นฟิลเตอร์แบบใยสังเคราะห์
อ๋อครับ
ไม่ใช่เป็นตะข่าย ไม่ใช่เป็นฟองน้ำเป็นแบบใยสังเคราะห์
ครับผม ราคานี้ยังไงครับตัวนี้เป็นยัง
ตัวนี้ตู้ตัวนี้ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ สองพันหกร้อย
สองพันหกนะครับ
พร้อมใช้ก็คืออยู่ที่ดอก
คือพูดง่ายๆเหมือนว่าตรงนี้คือเน้นตู้ลำโพงเยอะมากใช่ไหมครับ
ก็เริ่มแรกเราทำตู้ลำโพงขาย
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของเอ่อตู้ลำโพงเอี่ยมละออนะครับ
ใช่ ทำตู้ลำโพงก่อน
แต่แต่ทุกวันนี้ก็คือครอบคลุม
ก็จะมี power mix cross อี คิว ที่เป็นในนามแบรนด์ของ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวไล่ไล่ด้านในเป็นคลิปที่ยาวมากนะครับก็
เอ เอ Power Tech ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อตู้ลำโพงเอี่ยมละออนะครับหรือว่าเอ่อ เอ เอส Power Tech นะครับผมวันนี้
ค่ะ
วันนี้ก็
ยินดีมากๆเลย
เอ่อมีความภูมิใจนะครับได้มาที่นี่นะครับก็คือ จริงๆแล้วคือทุกลูกค้าทุกคนจะต้องมาที่นี่บ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โรงงานเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งวันอาทิตย์ปิดนะคะ
อ๋อครับ อ๋อวันอาทิตย์ปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่ามาที่นี่ครบนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเอี่ยมละออตู้เอ่อเอี่ยมละเอี่ยมละออนะครับเอี่ยมละออตู้ลำโพงนะครับ หรือว่าเอ
ค่ะ
เอส Power Tech นะครับ วันนี้เรามีโอกาสมาที่ที่นี่นะครับเอ่อซอยอะไรนะครับ บอกอีกทีนิดนะ
อยู่ในซอยเพชรเกษม หกสิบแปด นะคะ แยก สามสิบสามค่ะ
แยกสามสิบสามนะครับครับผม
ใช่ถ้ามาไม่ถูกนะคะโดโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หก
ครับผมครับผมครับผม
ได้เลยโทรมาได้เลยสอบถามเส้นทาง แต่ว่าวันอาทิตย์ปิดนะ อย่ามานะคะ วันอาทิตย์นะคะ ขอหยุดบ้างนิดนึงตู้ที่โชว์ที่เห็นทั้งหมดไปทางต้นคลิปเนี่ย
อ๋อครับ
เป็นแค่ครึ่งหนึ่งของที่เรามีทั้งหมดนะคะ
อ๋อครับผมครับผม
ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า